เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้เราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2วันนี้เรามาถึงตอนที่ 91 กันแล้วนะครับ ทุกคนที่มีชื่อตอนว่ากบเหมันตาแดงแห่งความหายนะนะครับ ก่อนที่ทุกคนนะครับจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอีสานกันด้วยนะครับ ผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงมังงะเรื่องนี้นะครับ เป็นเวลาอันยาวนานนะครับ ต่อไปผมจะเอามาลงให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วนะครับ ถ้าใครนะครับอยากติดตามทางเพจของผมนะครับ ก็สามารถติดตามเพจของผมได้ที่ทางใต้คอมเมนต์กันเลยนะครับ ส่วนใครนะครับอยากจะสนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ทางช่องทาง True Money Wallet ข้างๆคลิปนี้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราก็รับชมคลิปไปพร้อมกันเลยนะครับ เอาละครับ การประลองตัวต่อตัวคู่ที่ 4 การต่อสู้เริ่มได้ ปลดปล่อยวงแหวนวิญญาณอ๋อศิษย์พี่กำลังลุยเข้าไป เขาคิดจะบุกเข้าไปตรงๆเลย ต้องรู้ให้ได้ว่าพลังของนางคืออะไร ถึงข้าจะแพ้ แต่ก็ทำให้นางเสียพลังไปให้ได้มากที่สุด ปลดปล่อยวงแหวนวิญญาณ ไม่ปล่อยพลังวิญญาณออกมา นางจะใช้สปิริตสู้โดยตรงนั้นหรือ เอ๊ะ ตาของนางกลายเป็นสีแดง หมอกสีขาวงั้นเหรอ จะประมาทไม่ได้เด็ดขาด ต้องใช้ท่าที่แรงที่สุดของเรา ต้องให้นางใช้พลังอย่างอื่นออกมาให้ได้ จงออกมา ทักษะที่สี่ อัศนี พเนตร เอ๊ะ หมอกนั่นไม่เห็นจะมีอะไรเลย มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกมั้ง การโจมตีติดตามหรอ นางใช้ประโยชน์จากโล่ที่คุมสนามรับมือกับท่าของเปยเปยได้ง่ายมาก สมาธินางแน่วแน่มาก แถมจังหวะก็ยังยอดเยี่ยมอีกต่างหาก ไม่นะครับ ดูเหมือนว่าศิษย์พี่จะสูญเสียการควบคุมของเขาไปนะครับ มันไม่น่าจะไปชนแบบนั้นแน่ๆ เอ๋ เกิดอะไรขึ้นกับศิษย์พี่ใหญ่กัน ทำไมเขาถึงไม่ขยับล่ะ นั่น นี่มัน ศิษย์พี่ใหญ่ บ้านะ นางชนะได้ง่ายๆเลยหรือ อะไรกันศิษย์พี่ใหญ่แพ้แล้วงั้นหรอ ในที่สุด ข้าก็นึกออกแล้ว สปิริตของนาง ก็คือ ที่มีพิษร้ายแรง ทีมสุริยันจันทรา เหมิงหง เป็นฝ่ายชนะครับ จูฉิงปิ้งจัน อ๋อเป็นจูฉิงปิ้งจันจริงจริงด้วย ว่ากันว่าดวงตาของมันมีสีแดงเพลิง ไฟและน้ำแข็งในร่างของมันสร้างพิษที่รุนแรงขึ้นมา นี่เป็นหนึ่งในสปิริตที่หายากที่สุดในโลก เหมิงหงเฉิน นี่ไว้ใจได้จริงๆเยี่ยมเอ๋จะบอกว่าข้าไว้ใจไม่ได้ว่างั้นสิ ชนะง่ายๆไปมั้ง สาวน้อยนั่นแกร่งสุดๆชัยชนะติดต่อของเช็คถูกทำลายลงแล้ว ศิษย์พี่ใหญ่ ลมหายใจอ่อนมาก ผิวของเปยเปยกลายเป็นสีขาว เขา คงไม่ถึงตายหรอกใช่ไหม นี่มัน พิษจริงๆด้วยตัวเย็นเฉียบเลย บ้าชะมัด ไม่นึกเลยว่าพวกนั้นจะมีจูชิงปิ้งจันอยู่ พิษของมัน กบนั่นมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยหรอเนี่ย ทีมสุริยันจันทรา ยังมีไม้เด็ดซ่อนไว้อยู่อีกหรอเนี่ย อาจารย์หวางเอี้ยน การต่อสู้ของพวกเรา คงโหดหินขึ้นเยอะแน่ๆเตรียมพร้อมสำหรับการประลองรอบต่อไป เช็ค ส่งหลิงรัวเฉินออกมาครับ ฝน น้ำแข็ง ของพี่หลิงคงจะมีพลังโจมตีรุนแรงขึ้นมากแน่ๆน่าจะไหวนะครับ ฝนเองก็เป็นพาหนะ นำพิษได้นะอึก ข้าไปละนะ โชคดีครับพี่หลิง อีห่าวกำลังเชียร์เราอยู่ ดีใจจังเลย การประลองครั้งนี้ การประลองตัวต่อตัวนัดที่5เตรียมพร้อม เริ่มได้ ข้า จะต้องชนะอย่างแน่นอน เหลือเชื่อ ในชั่วพริบตา นางปล่อยทักษะออกมา5ทักษะเลยหรือ ผู้หญิงจากเช็คคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ คาถาเหมัน เกาะสาตาเหมัน ธรรมรงจลัดแสง ระบำเหมัน คุกน้ำแข็ง ทั้งสนาม ถูกน้ำแข็งคุมไว้หมดแล้ว นางจะสู้ยังไงล่ะนั่น คนคนนี้ควบคุมน้ำแข็งได้สมบูรณ์แบบ นางขังเสี่ยวเหมิงไว้แล้ว หมอกเต็มไปหมดเลย มองไม่เห็นอะไรเลย บ้าเอ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น พี่หลิงเป็นฝ่ายชนะใช่ไหม หมอกหายไปแล้ว จบแล้วงั้นเหรอในที่สุดก็มองเห็นสนามสักที พี่หลิงยังยืนอยู่ และ เหมิงฮงเฉินยังถูกขังอยู่เยี่ยมนี่เราชนะแล้วใช่ไหม อ๋อ พี่หลิง เป็นเหมือนศิษย์พี่ใหญ่เลย นางถูกพิษเข้าแล้ว เจ้าคิดว่า น้ำแข็งจะสามารถต้านพิษข้าได้งั้นเหรอ แย่หน่อยนะ แค่สปริตข้าเอง ก็เป็นน้ำแข็งเช่นกัน การถ่ายทอดพิษผ่านน้ำแข็ง นั่นแหละคือไม้เด็ดของข้า เจ้าแพ้แล้วล่ะ ทีมสุริยันจันทรา เหมิงหงเฉินเป็นฝ่ายชนะครับ อ๋อชนะติดต่อกันเลยเหรอแถมชนะน็อกทั้งคู่ด้วย นางเก่งมากๆเยี่ยมไปเลยเสี่ยวเหมิงเกมพลิกแล้ว ชนะต่อไปเรื่อยๆนะ บ้าเอ้ย น้องสาวข้าโชคดีชะมัด ถ้าข้า ได้ขึ้นไปบนเวทีเมื่อไหร่นะ ต่อไป ตัวแทนคนต่อไปของเช็ค เราจะแพ้ไม่ได้แล้ว ไตเยาเหิง ครับ ขึ้นอยู่กับท่านแล้วศิษย์พี่ไต ตอนที่ 92 ปล่อยพลังพยัคฆ์ขาว ฮ่าฮ่าพิษมันรุนแรงมากฮ่าฮ่าบ้าเอ้ยไม่นึกเลยว่ามันจะออกฤทธิ์ไวขนาดนี้ แย่แล้วดูท่าเขา จะทนไม่ไหวแล้วจริงๆ พยายามเข้า สถานการณ์ตอนนี้ดูท่าจะไม่ดีแล้วสิ เหมิงหงเฉิน ใช้สปิริต และ spirit weapon ยื้อเวลาให้พิษออกฤทธิ์ นางคิดจะทำให้การต่อสู้มันยืดเยื้อ นางก็แค่ รอเวลาที่จะชนะอย่างสมบูรณ์แบบ ตอนนี้ล่ะ พิษของเขา คงจะอ่อนลงมากแล้วแน่ๆตายซะ นั่นเองก็เป็นพิษเหมือนกัน นางใช้การโจมตีผสมกับพิษ เอาสิดูสิว่าเจ้าจะทำยังไง กรงเล็บพยัคฆ์ขย้ำ ข้า กำลังรอช่วงเวลานี้อยู่เลย อ่ะหายไปแล้ว เหมือนกับทักษะ teleport ของเจียงหนาน ข้าโจมตีพลาดงั้นหรือ แย่แล้วสิ ตอนนี้ พิษลามไปทั่วตัวเขาแล้ว แถมเขายังใช้พลังทั้งหมดไปกับการโจมตีด้วย นั่นมัน spirit weapon ระดับ 7 แหวน teleport มันสามารถ teleport ในระยะ 10 เมตร ต้องใช่แน่ๆนางสามารถใช้มันได้ นางเจอช่องว่างแล้ว ตอนนี้ล่ะ ได้เวลา ที่เจ้า จะได้ลิ้มรสกับท่าที่แรงที่สุดของข้าแล้ว ข้า จะกำราบพยัคฆ์ขาว ทักษะที่ 6 บวก spirit weapon วังวนเพลิงตูหรน เอ๊ะ พิษมันส่งผลแล้วรีบป้องกันเร็วเข้า ได้การแล้วดีมากเสี่ยวหมง อะไรนะ ตาของเขาเปลี่ยนแล้ว แสงที่แขนขวา นั่นมันอะไรกัน รวมพลังวิญญาณไปที่แขนขวา อ๋อ การโจมตีของเสี่ยวเหมิงถูกทำลาย นี่ข้า โดน ขอบคุณสำหรับทิกนะเสี่ยวเถา พิษของนางนะแรงนะแต่เจ้าเองก็แข็งแกร่งเหมือนกัน เจ้า มีทักษะ3อย่างที่เสริมพลัง นางจะบีบให้เจ้าใช้พลังทั้งหมดเพื่อสร้างโอกาส ข้า จึงเก็บซ่อนมันไว้จนถึงตอนนี้ ก็เพื่อตอนนี้ พยัคฆ์ขาว กงเล็บบทขยี้ โลสปริต กับเกาะแตกของเรา ไปหมดแล้วเขาน่ากลัวมากนี่ข้ากำลังจะถูกฆ่างั้นหรอ พวกเรายอมแพ้แล้วกรรมการช่วยนางที พอแค่นั้นแหละเจ้าชนะแล้ว และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าผมพูดติดๆขัดๆก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะที่นี้นะครับหรือว่าอ่านผิดอ่านถูกนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยไว้จริงๆกันเลยนะครับทุกคนนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับลูกอีสานต้องขอตัวลาไปกันแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ